ให้เจมส์หาวันมาถึงวันนี้ละ fan meet ของเราคอนเสิร์ต
ครับ
เป็นไงบ้างกับการความพร้อม
ก็เอาจริงๆเราใช้ระยะเวลาในการซ้อมน่าจะประมาณเดือนกว่าๆครับผมก็ถามว่าตอนนี้ พร้อมไหมก็พร้อมแต่ก็ยังมีความแบบตื่นเต้น เพราะว่าเป็น first fan con ครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าสองคนตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับ
เมื่อคืนผมซ้อมเสร็จตอนเที่ยงคืนก่อนจะได้นอนก็ประมาณตี 3แบบมันนอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยมันจะคิดอยู่ในหัวว่าแบบ image เป็นยังไงแล้วพูดตามตรงคือไอ้ระหว่างที่เราซ้อมเนี่ยมีเก็บไปฝันด้วยแบบได้ยินเสียงของยูโรและเดีย ว่าแบบรองเท้านี้เจมส์ฟังจังหวะหน่อยอะไรเงี้ย มี
ก็ครับก็จริงๆตื่นเต้นครับผมเพราะว่าจริงๆคอนเสิร์ตนี้เป็นของพวกเราครั้งแรกด้วยที่เหมือนกับใหญ่ขนาดนี้ครับก็รู้สึกว่าเราก็ทำในหลายๆด้านที่เราเหมือนกับไม่เคยทำอย่างเช่นร้องเอยเต้นเอยหรือว่ามีเซอร์ไพรส์บางอย่างที่อยากให้ทุกคนติดตาม
เอ้ยเคยร้องเคยเต้น
เล่นมาแล้วอะไรเงี้ย
ไม่แต่ว่า
นี่อันนั้น
ก็
คือแบบว่าตอนที่เราซ้อมกับตอนที่เราแบบไปเต้นตรงนั้นมันคือคนละอย่างกันเลย
ใช่
ใช่กับที่เคยผ่านประสบการณ์ fan meet ในต่างประเทศหรือในหลาย ๆ ที่มาแล้วก็มีเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเอามาเป็นครั้งนี้ของเราจริงๆจังๆเลยเนี่ยเราใส่ความเป็น NetJames เข้าไปมากน้อยขนาดไหน
ก็จริงๆก็ใส่ครับยังมีความเป็น NetJames อยู่ครับผมเพราะว่าคือเรื่องราวก็จะมีทั้งมีหลายอารมณ์แน่นอนครับคือเหมือนกับเศร้าสนุกแล้วก็เหมือนกับ สร้างบรรยากาศหัวเราะเฮฮาให้ทุกคนเหมือนเดิมแน่นอน
ทำไมดูเศร้าเลยอ่ะ
ว่าเออทำไม
เศร้าเพราะว่ามันกับ ไม่คือเพราะว่าได้
พี่เนทหันไปมองข้างๆด้วย
ไม่ก็แบบว่าเออมิวไงมิวไง
อ่า ใช่เหมือนกับการที่เราจะ MELT into You มันทุกคนแต่ละคนอาจจะแบบเจอสิ่งที่ไม่เหมือนกันบางคนเจอความเศร้าความสนุกความแซ่บความอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็อยากให้ไปทุกคนติดตาม
เออ
เริ่มละ
แซ่บแค่ไหน
เริ่มแล้วเริ่มหลุดแล้วครับถ้าพี่ถามผมเยอะผมก็จะหลุดเยอะนะครับผม
เริ่มรู้แล้ว ครับผม
แซ่บแค่ไหนคะ
แล้วคนไหน
ก็ต้องรอดูนะ
อืม
ใช่
ใครแซ่บกว่ากัน
อ่ะ
โอ้ยเอาตรงวะ
โอ้โหพี่
เอา
ไฟกับน้ำมันก็ต้องแบบมีความแซ่บที่แตกต่างกันใช่ครับเอาละเริ่มกักละตอนนี้
ไปกับน้ำ ต่างกัน เริ่มหลุดแล้วเนี่ย spoil
เริ่มรู้แล้วครับผม
ถ้าธีมของงานถ้าเปรียบเทียบเป็นสีสันธีมของเราสีสันประมาณไหน
ก็อย่างชัดเจนเลยเนาะ แดงแดงฟ้าแดงน้ำเงินอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็จะเหมือนกับ คอนเสิร์ตนี้จะดึงความเป็น NetJames ออกมามากขึ้นเหมือนกับว่าโชว์ในหลาย
ใช่ครับ
ๆ ด้านครับผมที่ผมมั่นใจว่าทุกคนไม่เคยเห็นจริง
ใช่ก็เป็นสิ่งที่เราชอบด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำครับ
ๆใช่ครับ
แต่ว่าต้องทำการบ้านเยอะเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเรามี fan meet มีอะไรที่เป็นกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยพอมาเป็น fan meet คู่
ตาลอยเลยครับพี่
จริงๆก็เยอะพอสมควรครับผมเพราะว่าเราก็มีการเรียนเต้นเรียนร้องมากขึ้นแล้วก็เรียน skill อื่นๆที่เราจะเอามาใช้ในคอนเสิร์ตเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่แล้วก็เราก็ตรงกับคอนเสิร์ตนี้มากเลยครับผมเพราะว่าจริงๆคืออย่างเช่นของตัวผมเนี่ยเพื่อนโทรมาหรือใครโทรมาก็บอกว่าหลังวันที่5ค่อยเจอกันใช่หรือว่า
อ่า อ่านไปเนี่ย
ฮะอัดอั้นมากเพราะว่าเหมือนกับ
พอวันที่6ปุ๊บหายเลย
ไม่หายไปเลยขอนอนวันหนึ่งครับ
หายไปเลย ผมใช่ครับ
ใช่เพราะว่าจริงๆพวกเราสองคนก็เหมือนกับ เราก็ยังมีงานเรื่อยๆตั้งแต่ตอนที่ก่อนซ้อมอีกนะครับผมแต่ สักพักหนึ่งพวกเราก็คุยกันเนาะว่าแบบเฮ้ยแบบขอแบบโฟกัสเรื่องคอนเสิร์ตด้วยคุยกับทางดูมันดีอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเขาก็เลยแบ่งเวลามาให้พวกเราได้ซ้อมมากขึ้นครับผม
แต่เราต้องคุยกันยังไงเพราะมันเป็นคนเป็นคอนคู่อะเนาะ
ความแบบที่มันต้องแบบ ผสมผสานกันความเป็น
เออ
อ๋อ
เน็ตเจ
ก็คือมันก็จะแบบคือด้วยความที่มันก็จะเป็นคอนคู่แล้วก็จะมีโชว์ของแต่ละคนด้วยอะไรประมาณนี้ครับผมมันก็อาจจะมีแบบการสื่อสารในตอนที่แบบว่าเรามาซ้อมคู่กันส่วนใน part ที่แบบ part คนละโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบรับเราก็รับผิดชอบตัวเราเองแล้วใช่ครับผม
อ่ะ งั้นขอถาม part เดี่ยวของคนละโชว์
ครับ
อ่า
แต่เราออกแบบโชว์
เลือกถามด้วยนะ
ไม่อะก็แบบปาก
เลือกถามด้วยนะพี่
แอบสั่นเพราะว่ากลัวหลุดหรือเปล่า
สั่นจริงเมื่อกี้
เรา
อ่ะไม่
แบบ
เราแอบแบบเราออกแบบโชว์ของเรายังไงของแต่ละคนครับ
คือจริงๆอ่ะ
อยากให้คนเห็นอะไรเอาแค่นี้ก่อน
คือในตัวผมออกแบบโดยที่ว่าอ่ะถึงผมอ่ะเป็นคนเต้นไม่เก่งแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากลองเต้นดู
อ่า
ก็เลยคุยกับพี่เบิร์ดว่าแบบอยากลองเต้นนะอ่ะหนึ่งอ่ะมีแล้วมีการเต้นแล้ว spoil แล้วนะหนึ่งมีการเต้นแล้ว คือในเจมคนในเจมต้องมีเต้นอยู่แล้วทุกคนรู้
ผมไม่พูดอะไรเลย
ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่า
เออใช่
ทีนี้เหมือนกับพออ่ะเต้นแล้วก็อีกเพลงอื่นๆก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราชอบ
ครับ
สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากทำ ในอนาคต
เล่นน้ำอย่างเงี้ย
อ่า
บ่ายเบี่ยงให้
ใบเบี้ยวครับ
เล่นเล่นน้ำ
คือผมเป็นน้ำใช่ไหมอยากเล่นน้ำไม่มาก
การเลือกเพลงล่ะ
ครับผม
กันแล้วเพลงก็หนึ่งก็คือบางเพลงอาจจะแบบคุยกับเขาเหมือนกับอ่ะบางเพลงเราไม่รู้ว่าควรเป็นเพลงไหนดีแล้วก็ลองคุยกับกราฟว่าแบบ มีเพลงแนะนำไหมแต่ว่าอันไหนที่เพลงที่แบบเรารู้สึกว่าเราชอบจริงๆเราก็จะเอามาเสนอจริงๆครับแต่ผมไม่หลุดชื่อเพลงแน่นอนครับผม
อ่า
อ่า
อ่ะเจว่า
เจม เจมเจม
ผมเหมือนกับพี่เจเลยครับ
อ่า
ก็แบบว่า ก็ให้ spoil โชว์ของเจมส์แล้วกันครับก็น่าจะเป็นโชว์ที่หลายๆคนน่าจะแบบรู้จักเจมส์ในระดับหนึ่งแล้วว่าแบบชอบแบบไหนชอบฟังเพลงแนวไหนอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสที่เราจะเอาสิ่งที่เราชอบเหล่านั้นมาขึ้นบน
อืม
stage เลยอะไรเงี้ยก็เลยเลือกว่าแบบน่าจะจัดเต็มมากตั้งแต่เคยแบบเต้นมาเลยอะไรเงี้ย
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าคือคอนครั้งเนี้ยอยากที่จะบอกตัวตนของทั้งสองคนให้มากที่สุดอะไรที่อยากที่จะให้แฟนๆได้เห็น
ใช่ครับ
แบบที่เขาอาจจะไม่เคยเห็นเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อยากจะให้เห็นในเราเวอร์ชันที่โตขึ้น น่าจะดีกว่าครับเพราะว่าเหมือนกับที่ผ่านมาอะไรประมาณเนี้ยก็ยอมรับว่าเราอาจจะมีทำอะไรที่แบบมัน safe zone เราบ้างอะไรเงี้ยไม่กล้าออกจาก comfort zone ครับแต่ก็ถือว่าคอนเสิร์ตนี้ก็เป็นการที่แบบ challenge ตัวเองด้วยมากๆ
คาดหวังแล้วนะเพราะว่าเห็นไปตอนบอกว่าเฮ้ยพี่เจมเป็นไฟนี่คือคาดหวังแล้วนะว่ามันต้องร้อนแรงนะ
ทำเรื่อง
คือนั่งไม่ติดพื้นแน่นอนเพราะว่านั้นจะร้อน
เออ
ไฟลุกร้อนมาก
แน่นอน เอาตรง
เราให้ทุกคนติดไอ้เครื่องทำความร้อนบนไอ้เก้าอี้ทุกตัว
ใช่แล้ว ส่วนน้ำก็คือพี่เอาได้เอาเสื้อมาเปลี่ยนไหมครับ
เอา
น้ำกับไฟเลยนะเนี่ย
ดูแบบไม่สนใจแบบว่าไอ้แผ่นรองร้อนที่นั่ง
อ๋อแผ่น อ่ะสนใจก็ที่คุณบอกเคยบอกใช่ไหมแผ่นรองร้อนก็ร้อนจากร้อนเป็นเย็นเนี่ยเหรอ
ไม่โอเคต่อนะ
อ่ะ
เอาไม่เถียงกันไม่เถียงกัน
อ่า
อ่าของพี่คือน้ำเป็นไงคะต้อง
อ่ะแล้วแต่ เออ
เปียกโชกขนาดนี้
ก็จริงๆต้องมีเสื้อเปลี่ยน ใช่ไหม มีเสื้อเปลี่ยน
ใช่ครับ
แอบหลุด spoil นะแต่ไม่บอกนะครับว่าใครต้องเปลี่ยนอะไร
ใช่
เนาะ
ผมบอกเลยว่าคนที่มาดูทุกคนเปียก
เปลี่ยนจริง
ไม่เปียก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 เหงื่อเพราะว่าเต้นกับเรา
คืออยากให้แฟนๆคือแบบถ้ามีจังหวะเต้นได้เลย
ใช่ครับจริงๆก็อยากให้ทุกคนได้ enjoy นะครับแบบก็เหมือนกับเราได้มาแบบว่า มาใช้ชีวิตแบบว่ามาใช้แบบช่วงเวลาหนึ่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
และ part ที่เราจะต้องมา collab กันจะเป็นยังไง เมื่อกี้โชว์เดี่ยวของแต่ละคนแล้ว
แลบกัน
ต้องรอดูครับต้องรอดู
เพราะว่าถ้าพูดเยอะเดี๋ยวหลุด
ใช่
น้ำกับไฟมันจะผสมผสานกันยังไง
น้ำกับไฟอ่ะ
ครับนี่แล้วก็คิดอยู่นะ
น้ำมันหรือเปล่า
จะเป็นน้ำมันหรือว่าน้ำแข็งหรือว่าเป็นจริงๆมันดูเป็นไฟเย็นกับไฟอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
อ่า ไฟม่วง
ไฟ
อ้าวเริ่มจะไปเรื่อยแล้วเพราะว่าเป็นคนไทย
ใช่ครับ ไปเรื่อย
ครับผม
อ่ะไม่
ว่าถ้าเมื่อกี้ขอกลับไปที่เดี่ยวของแต่ละคนถ้าให้พี่เนทนะบอกสามคำสำหรับโชว์ของเนทที่เราเห็น
ครับ
ว่าคนดูจะรู้สึกยังไง
อันมันจะ spoil ไหมเนี่ย
จำกัดการ
ก็คิดแบบ
เอ้า
อันนิดนึงนิดนึงโอเค
ไม่ได้บอกว่าโชว์ไงบอกให้คำนิยามสามคำ
ก็ เซ็กซี่
โอ้
อ่ะเซ็กซี่
เซ็กซี่สองคำแล้ว
ไม่อันนั้นนิยาม
อ่ะเดี๋ยวเป็นหนึ่งความหมายไง
อ่ะ ก็เซ็กซี่แล้วก็ เท่
เออ
แล้วก็ แซ่บ
อ่า
อ๋อ อ่ะแล้วพี่เจมส์ล่ะคะให้นิยามเขาว่าไง
ขนลุกเลยเดี๋ยวนะนะพี่ส้มคุณค่าหลอกกันนะ
ส่วนของพี่เน็ตก็
เอา
น่าจะเป็น เตรงเตรง
เตรง
อ่ะงั้นเลยเหรอด้าน
จริง
ล่าสุด
หน้ามาเลยเหรอ
จินตนาเอาจริง
เออเซลคิดไปเซลคิด
จริงจริง
จริงเหรอ
แบบ
เตเอาพี่
เอา
จริงเห
จริง
เตรงเตรงเต
รอ
เต
รง
อุ้ย
เตรงเตรงเตรง
โชว์เหนืออยู่นะจริง
ฮะ
เตงเต็งเต้งอ่ะ
ลาหน้านี่อยู่ไหน
ยังไม่ให้เลยเอ้ย
โอเคอะไรนะราดหน้า
ฮะ ไปเออช่างมันเถอะ โอเคครับผม
ครับผม
อืมแปลว่าแต่พร้อมเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
พร้อมครับ
พี่ๆแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ให้การ support กับคอนเสิร์ตครั้งแรกของ NetJames มากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ ไม่สะดวกมาแต่ซื้อ live streaming เพื่อที่จะดูเราในทางออนไลน์ด้วยนะครับก็ขอบคุณครับ
จะบอกว่าทุกคนจะได้เห็นสิ่งที่พวกเราอยากทำแล้วก็ใหม่ๆแน่นอนครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าก็คือคอนเสิร์ตนี้พวกเราก็เต็มที่จริงๆครับผมก็อันนี้ขอพูดก่อนก็คือผิดพลาดกันนะก็ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่โชว์แล้วกัน
เออ
อ่ะ
เนี่ย
เอาความผิดพลาดก่อนเลยเหรอ
ไม่ก็บอกพูดไว้ก่อนเพราะบางทีแบบการพูดของเราอาจจะแบบสื่อสารผิดด้วยบางทีเนาะครับผม
อ่า
ครับผม
โอเค
อันนี้ก็จะเหมือนนี้หลังจากหมดคอนเสิร์ตนี้แล้วผลงานของเราที่จะมีให้แฟนคลับได้ติดตามยังมีอะไร
ก็ตอนนี้ก็คือจะมีคิวถ่ายเรื่องพี่เจ็ดครับเรื่องพี่เจ็ดกลางใช่ครับผมก็เร็วๆนี้ครับ
อืม
เร็วๆนี้แบบเร็วๆนี้เลย
เร็วๆนี้
ใช่เร็วๆนี้จริง
จริงเร็วๆเร็วๆนี้คือพูดได้เลยครับว่าเร็วๆนี้คือเร็วๆเลยครับผมใช่
คือพรุ่งนี้เลยคือ เร็วๆ
แต่ว่าใช่ครับ
ก็จะได้ดูกันแหละ
ใช่เพราะว่าพวกเราเสร็จคอนพวกเราก็ต้องเตรียมตัวก็เร็วๆนี้เลย
ใช่
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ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 